สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องกระดาษรองอบนะคะ กระดาษรองอบวันนี้ที่เราจะพูดถึงนะ พิมพ์เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ อันดับแรกเลยคือเวลาเราไปซื้อเนี่ย เราจะมีให้เลือกแบบว่าเป็นม้วนด้วยนะ อันนี้ก็คือแบบเป็นม้วนนะคะ ที่พิมพ์มาให้ดู แบบเป็นม้วนเนี่ยบอกก่อนว่ามันจะถูกกว่านะคะ แล้วก็มีแบบเป็นกล่อง เป็นกล่องก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาเราไปซื้อเนี่ย ถ้าเป็นกล่องเนี่ยมันจะมีราคาที่หนึ่งราคาแพงกว่านะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่ามันเก็บสะดวกกว่านะคะ เวลาเราใช้แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ตัด มันจะมีปรุตัดเหมือนเหมือนพวกแรปห่ออาหารนะเนาะ แต่ทีนี้ขนาดความกว้างเนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างจำกัดนะคะ อย่างกล่องเนี้ยขนาด สามสิบเซนติเมตร แต่ถ้าเราซื้อเป็นม้วนแบบเนี้ยมันจะใหญ่มาก เดี๋ยวพิมจะกางให้ดูนะคะ นี่ มันจะใหญ่มาก ทีนี้แบบเป็นม้วนเนี่ย อย่างที่เราเห็นว่ามันจะยับง่าย เห็นไหมคะ เพราะว่ามันเก็บลำบาก เราต้องม้วนเก็บไว้ แต่ถ้าเราจะตัดใช้สำหรับขนมที่ถาดใหญ่ๆ หรือว่าเป็นพิมพ์ที่แบบว่ามีความกว้างเยอะๆเนี่ย อันนี้จะสะดวก แล้วก็อันนี้ราคาถูกกว่า ทีนี้นะคะเราจะเห็นว่า เนี่ยมันเก็บยากแล้วเนาะ หนึ่งเลยมันเก็บยาก สองมันก็จะยับง่าย เห็นไหมคะเนี่ยพิมพ์ม้วนเก็บไว้ก็ยังแอบขาดนะคะ ทีนี้กระดาษเนี่ยมันก็จะมีหลายอ่าหลายประเภทเนาะ แบบที่เคลือบกับไม่เคลือบ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้กระดาษรองอบเนี่ย วัตถุประสงค์ที่เราต้องการจากกระดาษก็คือไม่ให้มันติดอ่าไม่ให้มันติดถาด ไม่ให้มันติดขนมด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ทีนี้ กระดาษเนี่ยถ้าแบบธรรมดาทั่วไปเลยเนี่ย มันก็จะไม่เคลือบนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนอ่ากระดาษลอกลายอะไรแบบนั้นนะเนาะ มันจะไม่เคลือบ ถามว่าเราสังเกตยังไง เราดูได้ด้วยตาเปล่าเลยค่ะ แล้วสัมผัสดู ถ้ากระดาษไม่เคลือบเนี่ย มันจะไม่มัน จับดูมันก็คือเป็นกระดาษธรรมดาเลยอะ มัน มันไม่มัน มันไม่ลื่นนะคะ ทีนี้ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยนะ เนี่ย พิมพ์ทำให้ดู เนี่ย มันจะยับง่ายมาก เพราะว่ามันผิวสัมผัสมันไม่มีความมัน เห็นไหมคะ มันจะยับเลย แต่ทีนี้ถ้ากระดาษที่เคลือบนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นกระดาษที่เคลือบนะคะ พิมพ์ตัดขนาดพอดีถาดไว้ละ อันนี้เป็นกระดาษเคลือบ มันมันบางแต่ว่ามันเคลือบ คือกระดาษเนี่ยมันจะมีความหนาความบางแบบต่างกันเยอะนะคะ ถ้าเราไปร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ที่มีกระดาษรองอบให้เลือกเยอะๆเนี่ย มันจะมีทั้งแบบหนาแบบบาง เคลือบ เอ่อ เคลือบด้านเดียว เคลือบสองด้าน เคลือบซิลิโคน คือเยอะมาก เราลองไปเลือกดูตามงบประมาณของเรานะคะ แต่หลักๆเลยคือจุดประสงค์ที่เราต้องการใช้มันคือไม่ให้มันติดถาด ไม่ให้มันติดขนมนะคะ ทีนี้เรามาดูผิวสัมผัสของกระดาษเคลือบนะคะ ลักษณะของมันคือมันจะเงานะคะ มันจะเงาแล้วมันก็จับดูเนี่ยมันลื่น เดี๋ยวเราลองเทียบกับอันนี้นะ เราลองเทียบดูนะคะ กระดาษสองด้านนี้นะคะ นี่ด้านที่ยับยับเนี่ยคือด้านที่แบบธรรมดานะคะ แล้วก็ด้านที่มันๆเงาๆตรงเนี้ยคือแบบที่เคลือบนะคะ เราจะเห็นความต่างมันชัดเจนเลยนะคะ ถ้าซูมดูใกล้ๆนะคะ เราจะเห็นว่ากระดาษที่เคลือบเนี่ยเขาจะมีความมันๆอยู่นะคะ ถ้าเราจับสัมผัสดูเนี่ยเราก็จะรู้สึกเลยว่ากระดาษเขาจะมันๆนะคะ ลื่นๆมือนะคะ แต่สำหรับกระดาษเคลือบนะคะ บางแบบนะ เขาจะไม่ได้เงาวับแบบสะท้อนแสงมันเงานะคะ แต่ว่าถ้าเราจับสัมผัสดูเนี่ย เราก็จะสัมผัสได้เลยว่าเขาจะลื่นมือนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดาษเคลือบเหมือนกันค่ะ ทีนี้เวลาเราไปซื้ออะค่ะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่เป็นม้วนๆแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบธรรมดา แต่ถามว่าแบบเคลือบมีไหม ก็มีนะคะ แบบม้วนๆแบบเคลือบก็มี แต่ถ้าเป็นแบบกล่องเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะที่พิมเห็นนะคะ แทบจะทุกยี่ห้อเลยแหละ ที่เป็นกล่องแบบนี้จะเป็นแบบเคลือบค่ะ อย่างกล่องนี้นะคะ ก็เป็นแบบเคลือบเหมือนกัน อันนี้เป็นเคลือบสองด้านเลยนะคะ มันก็จะมันๆเหมือนกัน เราจับดูเนี่ย เราจะรู้เลยค่ะว่ามันจะมัน อันนี้เคลือบสองด้านก็คือมันก็จะมันลื่นมือทั้งสองด้านเลยนะคะ ทีนี้เสร็จจากกระดาษไปนะคะ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่พิมพ์ชอบมากๆเลยนะ คือแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเทฟลอนนะ เหมือน เหมือนกระทะเทฟลอนนะคะ ก็คือมันไม่ติด อ่ะ อันนี้ก็ตัดได้เหมือนกระดาษเลยนะคะ มัน อันนี้พิมพ์ซื้อมาม้วนมันก็จะเป็นแผ่นยาวๆเหมือนกันเนี่ยค่ะ นี่นะ อันนี้แอบตัดไปใช้แล้วนะคะ นี่มันก็จะเป็นแผ่นใหญ่ๆมาเหมือนกัน แล้วเราก็ตัดไปใช้กับถาดที่เรา อ่า ใช้อบได้เลยนะคะ อันนี้คืออันที่ตัดมาแล้วนะ อันนี้คือใช้ไปแล้วนะคะ มันก็ยังแบบว่าคงสภาพดีอยู่เลยนะคะ อันเนี้ยมันคุ้มตรงที่ว่าเราใช้แล้วเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วเราก็เอามาใช้ได้อีก อันเนี้ยมันคุ้มตรงนี้นะคะ ราคาแพงกว่าแบบนี้ไม่เยอะนะ จับต้องได้ ถูกกว่าแบบซิลิโคนอีกนะคะ มันจะมีแบบซิลิโคนรองอบอะ ถ้าแบบดีดียี่ห้อดีๆเนี่ยมันแพงนะคะ แต่พิมอะไม่ชอบใช้แบบซิลิโคน เพราะว่า มันเรื่องแบบมันหนาแล้วมันก็แบบคุมไฟยากนะคะ เพราะซิลิโคนมัน มันไม่เหมือนกระดาษหรือแบบนี้เนาะ มันพวกเรื่องนำความร้อนอะไรแบบเนี้ย พิมพ์ พิมพ์ไม่ค่อยถนัดนะคะ พิมพ์จะใช้แบบนี้เป็นหลัก หรือไม่ก็แบบกระดาษนะคะ ทีนี้พิมพ์แนะนำให้ซื้อแบบนี้มาใช้ มันเป็นแบบเทฟลอน เนื้อมันเนี่ยหนาแล้วมันก็มันทั้งสองด้านเลยนะคะ จะใช้ด้านไหนก็ได้ และที่สำคัญคือล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาใช้ได้อีก ตัดได้เหมือนกระดาษนี่ อันนี้พิมพ์ตัดไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะตัดแนวนี้หรือว่าตัดแนวนี้ มันก็ไม่ลุ่ยนะ แบบว่าตัดได้เหมือนกระดาษเลย ทีนี้ถ้าใครทำพวกคุกกี้เมอแรงอะไรแบบเนี้ย ที่เราใช้แบบถาดเดิมขนาดเดียวกันซ้ำๆกันเนี่ย แล้วก็ซื้อแบบนี้มาตัดใส่ถาด แล้วก็ใช้วนไปได้เลยนะคะ คุ้มมากๆ ส่วนแบบนี้กระดาษเนี่ยสำหรับอ่าบางคนทำเค้กต้องใส่พิมพ์นะคะ หรือว่าอ่าทำที่มันต้องเป็นพิมพ์สูงพิมพ์แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ พิมพ์ทรงสูงหรือว่าทรงกลมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้กระดาษได้นะคะ ทีนี้พิมพ์แนะนำว่าถ้าใช้กระดาษเนี่ยก็ควรจะใช้กระดาษแบบเคลือบนะคะ เพราะยังไงก็ไม่ติดนะ ใช้ได้ทุกงาน ยังไงก็ไม่ติด แล้วก็แบบนี้เหมือนกัน แบบนี้ก็ไม่ติด ยังไงก็ไม่ติด แล้วก็คุ้มด้วยนะคะ ทีนี้บางคนอาจจะมีคำถามว่าไอ้แล้วกระดาษที่แบบธรรมดานี่ล่ะ แบบที่ไม่เคลือบเนี่ย เอาไปใช้ทำอะไรในเมื่อมันไม่ได้เคลือบนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้นภาพที่ในคลิปที่เราสอนตัดเค้กถาดนะคะ อันนั้นเราสามารถเอาไปรองก้นเค้กได้นะ แบบกระดาษแบบไม่เคลือบนะคะ เพราะว่าเค้กถาดเนาะ เราก็ลอกกระดาษที่ก้นเค้กออก อันนี้มันไม่ได้มีผลกับการติดขนมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้ามันติดอย่างมากก็จะเป็นแค่ขุยๆเศษเค้กเล็กๆนะคะ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็สามารถเอากระดาษแบบไม่เคลือบเนี่ยไปรองก้นเค้กแบบนั้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าแนะนำเลยจริงๆคือซื้อแบบเคลือบดีที่สุดนะคะ แบบกระดาษแบบเคลือบนะคะ ดีที่สุดเพราะว่าวัตถุประสงค์ที่เราใช้คือป้องกันการติดนะคะ ใช้แบบนี้มันจะไม่ติดนะ แต่ถ้าเอาคุ้มค่าอย่างที่พิมพ์บอกค่ะ ถ้าอบพวกแบบคุกกี้หรืออะไรเงี้ยที่เราอบเป็นประจำแบบนี้ค่ะ ใช้ซ้ำได้แล้วก็คุ้มค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการดูแล้วก็เลือกซื้อกระดาษรองอบนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะที่กำลังดูอยู่ ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งคำถามที่คนชอบทักมาถามในเพจทำขนมของพิมพ์ก็คือ เวลาเราตัดกระดาษที่จะใส่ไปในถาดหรือในพิมพ์ทรงสูง บางคนทำเค้กทรงกลมถาดสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมทรงสูงเนี่ยเราจะตัดกระดาษรองอบยังไงนะคะ ให้มันพอดีกับกับพิมพ์ขนมนะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ พิมพ์จะมาสอนวิธีการตัดกระดาษนะ รองในพิมพ์นะคะ หลายๆทรงมีทั้งทรงกลม ทรงสูง ทรงเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้าว่าเราจะตัดกระดาษรองอบยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือว่ามีคำแนะนำดีๆ อยากแบ่งปันพิมพ์หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆชอบขนมน่ารักน่ารักแล้วล่ะก็ฝากติดตามเพจ Bakery Homemade by LittleGirl ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Littlegirl Studio ไว้ แล้วมาสนุกกับเรื่องราวดีๆในทุกๆคลิปของเรานะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ